เป็นหลักสูตรที่ดีไซน์สำหรับคนที่มีความรู้ในยุคดิจิทัลไม่มากนัก หรือว่าคนที่เกิดมาในยุคอนาล็อกนั่นเอง แต่ว่าทำให้เรามีความรู้ในเรื่องของดิจิทัลมากขึ้นทำให้เรามีความรู้ที่กว้างไกล
ดีครับ เนื้อหาเขาดีทุกมุมของการที่ในใน topic ของดิจิทัลมันเจาะตรงกับงานที่เราทำอยู่ ผู้บรรยายหรือว่าวิทยากรที่ที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยก็จับ topic ได้หลากหลายนะครับ
โลกของดิจิทัลเนี่ยค่ะมันสาดให้เราหายไปจากโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่อยากอยู่กับโลกที่ปั่นป่วนก็ต้องมาเรียนหลักสูตรนี้ค่ะ
รับรองว่าคุณจะมีเครือข่ายที่ดีมากๆ มีสังคมที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ความรู้อะไรกลับไปใช้เยอะมากกับคลาสนี้ครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีค่ะ ค่าเรียนไม่แพง เพื่อนดีนะคะ ความรู้แน่น บอกเลยค่ะว่าดีจริงๆ แล้วมาเป็นครอบครัว PADA ด้วยกันนะคะ
ที่นี่เนี่ยเพื่อนต้องการหาเพื่อนเพื่อนที่จริงใจ และเพื่อนที่รักกันจริงค่ะ
ไปไกลขนาดไหนแล้ว มันจะเป็นคนโบราณทันทีต้องเรียน PADA ครับผม
ในโลกยุคปัจจุบันก้าวให้ทันโลกค่ะ มาเรียน PADA นะคะ
แรกที่เราได้คือเรารู้ว่าในโลกปัจจุบันนะคะเราต้องวิ่งตามให้ทันเพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราจะทำให้สภาพแวดล้อมในการประชุมหรือการสร้างไอเดียเนี่ยมันเหมาะสมได้อย่างไรนะคะ
เรียนมาหลายหลักสูตรมากนะคะ แต่ละหลักสูตรจะมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับหลักสูตร PADA เราเรียนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆ
แบบมีคนมาแฮ็กเราโดยที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นใครแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ ก็เพิ่งได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เอามาปรับใช้ ตอนนี้ก็คือไม่ไม่กลัวแล้วว่าใครจะมาแฮ็กของเราแล้วก็ได้รู้วิธีการป้องกันสืบสาวอะไรเงี้ยว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างค่ะ
ใจดีมากเลยค่ะ ให้คำแนะนำแม็กกี้ตลอดเวลา
มี connection มาก ๆ ที่ดีมาก ๆ จากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทางราชการนะคะ หรือแม้กระทั่งนักธุรกิจเอกชนต่าง ๆ นะคะเลยต้องบอกว่าอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาเรียนคอร์ส PADA กันนะคะ คอร์สนี้นะคะ นอกจากความรู้ในห้องเรียนเรายังได้ทำกิจกรรมร่วมกันต่าง ๆ นะคะและยังมีเวิร์กช็อป
เตรียมการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง อยากมีมิตรภาพดีๆ กับเพื่อนที่เป็นเครือข่ายนักบริหารระดับสูงทั้งภาครัฐและเอกชน ขอเชิญนะครับ